วัยเพลินท่านไหนที่รู้ตัวว่าใช้งานข้อมือหนักๆมาเป็นระยะเวลานาน ห้ามพลาดนะคะ กับเรื่องราวของโรคผังผืดรัดเส้นประสาท
คือตามปกติเนี่ยผังผืดนี่ก็จะเป็นผังผืดบางๆนะครับที่มันรัดรอบอยู่บริเวณนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวผังผืดมันหนาขึ้นนะครับหรือว่าภายในโพรงมีอะไรก็ตามที่ไปทำให้โพรงมันแคบลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็จะไปรัดไอ้ตัวเส้นประสาทพอมันรัดเส้นประสาทก็เกิดอะไรขึ้นคนไข้ก็อาจจะมีความรู้สึกเจ็บปวดนะครับอย่างที่สองก็คือมีอาการชา
ค่ะ
นะครับตรงบริเวณส่วนนี้เมื่อคนไข้มีการขยับนะครับเช่นอาจจะมีการงอตรงบริเวณข้อมือเยอะๆนะครับหรือการแอ่นตัวมือเยอะๆ
อืม
ก็จะทำให้มีการชา
ค่ะ
มากกว่าคนปกตินะครับแล้วก็ทำให้มีอาการที่มัน
ค่ะ
รบกวนต่อการทำงานต่อชีวิตประจำวัน
ติดตามรายละเอียดของโรคนี้ได้ค่ะในรายการสวัสดีคุณหมอทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลข10ค่ะ